วิธีใช้แม่แบบอัตโนมัติในแอปพลิเคชันแต่งรูป PhotoGrid ไม่ต้องเสียเวลาทำข้อความรูปภาพใหม่ ก็ใช้งานได้เร็วขึ้น สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องนายตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็ในวิดีโอนี้จะมาสอนวิธีนะครับ การใช้แม่แบบนะครับของตัวแอปพลิเคชัน PhotoGrid ที่ผมใช้ประจำเลย อันนี้คือผมใช้ประจำนะต้องบอกนะครับ ว่าเฮ้ยเราไม่ต้องพิมพ์หรือทำใหม่เนี่ยทำยังไงนะครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มต้นกันก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ ท่านใดที่กดติดตามกด Subscribe ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีทองของเพื่อนๆนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ คนละ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอขอบพระคุณครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะใช้ไอ้ตัวแอปพลิเคชัน PhotoGrid นี่ยังไง อันนี้คือผมใช้เป็นประจำนะครับมาพอเข้าไปที่แอปพลิเคชันแล้วอย่างอันนี้นี่คือผมทำเอาไว้เมื่อกี้เนาะนะครับลองไม่ได้ลองทำเพื่อโปรโมทนะครับ อันนี้เป็นแม่แบบนะครับ ทีนี้พอเราออกมาเวลาที่เพื่อนเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาที่หน้านี้ถูกต้องไหมครับ ก็คือหน้าหลัก หน้าหลักพอเราเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ในนี้มันจะมีเขียนว่าฉบับร่างเห็นไหมเนี่ยนะครับเป็นฉบับร่างหรือเป็นแม่แบบอัตโนมัติที่เราเคยพิมพ์ไว้ที่เราเคยพิมพ์ไว้จิ้มเข้าไปนะครับ เนี่ยเห็นไหม อันนี้คือรูปภาพที่เราเคยทำเอาไว้ทั้งหมดเลย ทั้งรูปภาพทั้งข้อความ ลองจิ้มไปที่อันนี้ก่อนทำไมใช้ อันนี้เพราะว่าอันนี้มันจะมีลายด้วยมีรูปภาพด้วยนะครับ พอเราจิ้มเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือแม่แบบเห็นไหมรูปภาพนี้เราแก้ไขเราจิ้มที่รูปภาพนี้เราก็แก้ไขได้นะครับเห็นไหมจิ้มที่ข้อความเราก็แก้ไขที่ข้อความได้นะครับเนี่ย อ๋อแม่แบบอันนี้โทษทีนะครับแม่แบบอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะผมไม่ได้เปลี่ยนผมมาดึงรูปมาอันนี้คือดึงรูปภาพมาใส่ นี่นะครับ เนี่ยผมดึงรูปภาพมาใส่เนี่ยนะครับแต่ว่าตัวข้อความเนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยน นะครับไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไป เอาอันใหม่ เดี๋ยวทำอันใหม่ให้ดูนะครับละทิ้งไปก่อนนะผมไม่บันทึกเป็นฉบับร่างนะ ละทิ้งผมเอาเป็นอันไหนดีที่มี อันนี้นะครับที่ผมทำไว้นะอันนี้นะเป็นข้อความนะครับ ID line นะครับเห็นไหมข้อความ ID line เนี่ยนะครับเนี่ยเราแก้ไขได้คราวนี้เราก็กด ต้องมากดที่ตรงนี้ก่อนนะครับลบไอตัวลายน้ำของแอปทิ้งไปก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเอารูปภาพมาเพิ่มได้แล้ว เราจะเพิ่มรูปภาพก็ได้นะครับสมมติว่าผมจะเอารูปภาพมาเพิ่มผมก็กดเพิ่มตรงนี้ กดเพิ่มตรงนี้ นะครับกดเพิ่มรูปภาพเฉพาะก่อนนะอันนี้คือรูปภาพที่เราต้องการดึงขึ้นมาแทรกนะครับให้มันลอยอยู่ข้างบนที่เราไปตัดแปะไว้ อ่ะเป็นภาพนี้นี่ที่ผมทำลอยๆไว้นะแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาวาง แบบนี้ก็ได้ทีนี้ไอ้รูปภาพเนี้ยที่เป็นรูปภาพพื้นหลังเนี่ยผมจะเปลี่ยนละผมจะเปลี่ยนผมจะไม่ใช้ค่ายนี้ละผมจะไปใช้ค่ายใหม่ไหมผมก็จิ้มที่รูปภาพนะครับเห็นไหม จะขึ้นเป็นกรอบสีฟ้ามาแล้วมีให้เราแทนที่เราก็กดแทนที่ครับ คราวนี้ผมว่าผมจะใช้รูปไหนอ่ะผมจะใช้เป็นของ รูปนี้ อ่ะเป็นของยูพิกอ่ะอย่างนี้ผมก็ขึ้นเลื่อนขึ้นมาแบบนี้ ปึ๊บ เนี่ย เห็นไหมครับเราเอารูปภาพมาแทรกได้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราขยับได้หมดเลยเนี่ยรูปตัวนี้เราก็ขยับได้นี่เราก็ขยับได้ สมมุติว่านี่ผมเอารูปภาพมาวางเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ผมต้องการขยับอันนี้มาให้มันดูอย่างนี้หน่อย เนี่ยเห็นไหมพอเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ จะเพิ่มข้อความเข้าไปอีกได้ไหมสมมติผมต้องการเพิ่มข้อความอีกนะผมก็กดที่ตรงนี้นะครับนี่กดตรงนี้นะ กดปุ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราใส่ข้อความเพิ่มได้ผมก็ใส่ข้อความ รับ สมัคร ตัวแทนออนไลน์ นะเห็นไหมครับ ทำแบบนี้ก็ได้ เนี่ยแล้วเราก็ทำให้เล็กลงวิธีการทำให้เล็กลงก็คือเอานิ้วมาวางตรงนี้นะครับแล้วลากมันไปทางนี้ นะครับเนี่ยอันนี้วางแล้วก็ลากขึ้นไปมันก็จะย่อนะครับย่อให้เรานี้ นะครับ เนี่ยออนไลน์นะครับ แบบเนี้ย เพิ่มเติมขึ้นไปได้พอเราทำอันนี้เสร็จนะครับเราอาจจะไปใส่เบอร์โทรใส่ QR code สมมุติว่าถ้าเรามี QR code เราทำยังไงล่ะเราต้องการ QR code มาวางเราก็นี่ จิ้มที่ตรงนี้นะครับ ไปหนึ่งครั้งแล้วไปเพิ่มรูปภาพมา ไปเพิ่มรูปภาพมานะครับคราวนี้รูปภาพเราก็มาจิ้มตรงนี้ต่อจิ้มตรงนี้ต่อเสร็จแล้วเราไปหา รูปภาพที่เป็น QR code มีไหมสมมุติผมใช้รูปนี้แล้วกันอันนี้ลองทำให้ดูนะครับผมก็ย่อ QR code ออกมาแล้วก็วางไว้ตรงนี้ เนี่ยแบบเนี้ย เรียบร้อย เสร็จแล้วหนึ่งรูปเราก็ได้ภาพแบบนี้มาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการเซฟวิธีการเซฟก็คือเรากดตรงนี้นะครับกดตรงนี้กดปุ๊บ แล้วเราก็กดบันทึก พอเรากดบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้นะถือว่าเป็นแม่แบบแล้วนะครับ ถือว่าเป็นแม่แบบแล้วผมออกไปจากแอปพลิเคชัน นะครับแล้วผมมาเข้าใหม่นะครับ กดเข้าใหม่ที่แอปพลิเคชันปั๊บลงไป แล้วผมขี้เกียจพิมพ์ใหม่ผมต้องการใช้รูปภาพมาเดิมเนี่ยรูปภาพเมื่อกี้เนี่ย ผมก็มาที่ฉบับร่าง กดจิ้มเข้าไป เห็นไหมฮะผมมีแม่แบบอยู่แล้ว ผมจิ้มเข้าไป ลบ ลบ แบบนี้แต่ว่าทีนี้อ่ะมาดูต่อแม่แบบ รูปภาพเราลบได้ไหมเนี่ยนะครับเนี่ย เราก็ลบรูปภาพได้ลบได้หมดเลยเห็นไหมเนี่ยเราทำได้หมดเลยได้หมดทุกอย่างเห็นไหมครับขึ้นว่าเราเนี่ยใช้ทำอะไร เห็นไหมถ้าเราต้องการแค่เปลี่ยนพื้นหลังเดียวเนี่ยเราก็เปลี่ยนแค่พื้นหลัง อย่างเดียวเปลี่ยนพื้นหลัง เอารูปอะไรดี รูปออนไลน์อ่ะ หาเงินออนไลน์ปึ๊บลงมา อ่ะเปลี่ยนสีซะหน่อยสีมัน ไม่ชัดอ่ะให้มันเป็นสีแดง มันเป็นพื้นสีแดงอ่ะ แบบเนี้ยนะครับเห็นไหมมันง่ายไหมแล้วอ่ะทำกรอบสีเหลืองให้ซะหน่อย นะครับก็จะได้เข้มๆอ่ะ เราก็อาจจะดึงขึ้นไปไว้ข้างบนให้มันดูใหญ่หน่อย เนี่ย คือต้องลองเล่นเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วเราจะ คล่องไปเอง แรกๆก็จะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับอันนี้คือผมบอกเลยว่าผมใช้แอปนี้แต่งรูปทุกวันทำข้อความง่ายๆทำอะไรที่มันแบบให้รูปภาพรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับแล้วเราก็ใช้ทุกวันเสร็จแล้วผมก็ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดตรงไหนกดมันไม่มาก็ให้เรามากดตรงมุมตรงนี้ให้ได้นะครับก็กดปุ๊บลงไป เนี่ยแล้วเราก็บันทึกนะครับ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วได้มาแม่แบบอีกหนึ่งแม่แบบแล้วทีนี้อ่ะย้อนออกมาสำหรับเพื่อนๆที่ทำ Youpik อยู่ ผมก็จะมีเทคนิคบางทีผมก็ใช้นี่อย่างนี้เลย นะครับทำพวกโปรโมชั่นเนี่ยนะครับผมก็มาเปลี่ยนรูปเอาเนี่ยเอารูปเราใส่เอาไว้ก่อนอย่างเงี้ยแล้วก็เอา ID เรามาใส่แล้วเราก็ เอาเปลี่ยนรูปพื้นหลังเนี่ยนะครับจิ้มรูปพื้นหลัง อยากได้รูปไหนเราก็เอามาใส่สมมุติว่า อยากได้รูปหน้ากากอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเราก็เอามาใส่เห็นไหมได้แล้วเรียบร้อยง่ายมากนะครับหรือเราจะไปทำอย่างอื่นอันนี้ผมขออนุญาตออกไม่เซฟนะครับหรือว่าที่ผมทำเอาไว้ก็คือ ทำเป็นพวกโปรโมชั่นอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับเนี่ยแล้วเราเข้ามาแก้ไขรูปภาพเพราะว่ารูปภาพมันหายไปแล้วมันไม่มีแล้วเราต้องการทำโปรโมชั่นพร้อมส่งอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยเราก็ทำได้เห็นไหมมันจะเร็วแล้วก็ไม่เสียเวลาพวกข้อความข้างบนยังอยู่เนื้อหาตรงนี้ก็ยังอยู่ นะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องลบทิ้งก็คือเนี่ยครับพวกที่เป็น ลายน้ำของเขาเนี่ยนะครับลบทิ้งแต่ว่าอย่างอันนี้ผมลบทิ้งไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนทำอันแรกผมลืมลบมันก็จะติดอยู่อย่างนี้ตลอดเพราะฉะนั้นตอนที่เราทำเนี่ยนะครับเราต้อง ศึกษาและแก้ไขให้ดีนะครับเราก็จะได้แม่แบบขึ้นมาหลายๆอันเพราะว่าบางทีเนี่ย เราต้องการความเร็วเรามีรูปภาพหลายๆรูปแต่เราต้องการเนื้อหาเดิม อาจจะเป็นชื่อเดิม คอนเทนต์เดิมเพียงแต่เปลี่ยนแค่พื้นหลังคือรูปภาพอย่างเดียว อย่างเงี้ยเราก็เลือกทำแบบนี้ได้ นะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับเทคนิคง่ายๆที่เพื่อนๆอาจจะแบบ มองข้ามไปหรือว่าไม่รู้วันนี้ก็เลยเอามาบอกกันนะครับสำหรับตัวแม่แบบหรือตัวฉบับร่างอันนี้นะครับผมใช้คำว่าเป็นแม่แบบเนาะนะครับหรือว่าเป็นฉบับร่างก็ได้นะครับอ่ะฝากไว้สำหรับแอปพลิเคชัน PhotoGrid นะครับเพื่อนๆไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับก็เหมือนเดิมเลยก่อนจากการไปก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็วิทยาทานให้กับเพื่อนๆได้เอาไปใช้และสร้างประโยชน์สร้างรายได้กันนะครับแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ